สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ทัศน์สตูดิโออีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีคอมเมนต์และเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้จัดทำตามคำแนะนำของเพื่อนท่านหนึ่งที่ให้ช่วยแปลความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อคลิปมวยโบราณจากช่องกาวุฒโปรดักชั่นที่รวบรวมมวยโบราณที่มีทั้งมวยโคราช มวยชัยยา มวยลพบุรี มวยท่าเสา มวยพระนคร มวยพระยาพิชัยดาบหัก มวยเจิง เป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งมวยโคชสารนะครับที่โทนิจานำมาใช้ในภาพยนตร์ทางช่องก็นำมารวมด้วย แต่ให้ข้อมูลว่าเป็นมวยที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในภาพยนตร์เท่านั้น และชาวโลกนะครับเมื่อได้ดูคลิปที่รวบรวมมวยโบราณทั้งหลายเหล่านี้แล้ว จะมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาฟังกันเลยครับ เราจะมาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่หนึ่งนะครับ คนแรกนี่ก็บอกว่าดูเหมือนว่านี่จะเป็นส่วนที่แตกแขนงมาจากมวยที่เก่ากว่า และสมบูรณ์กว่าจากกัมพูชาที่เรียกว่าโบคาตอที่อยู่ในยุคที่ต้องย้อนกลับไปในอาณาจักรอังกอร์ ว่าแต่ใครมีความคิดเห็นหรือมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของศิลปะการต่อสู้ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหล่านี้บ้าง และจากความคิดเห็นนี้เองครับก็ทำให้แอดมินเข้ามาตอบกลับว่าฉันรู้จักโบกตอแต่โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่ชอบเมื่อมันถูกเรียกว่าสมบูรณ์กว่า ซึ่งเก่ากว่าก็ไม่ได้หมายความว่าดีกว่าหรือสมบูรณ์กว่าเสมอไป ฉันเคารพศิลปะการต่อสู้ชนิดนี้ และเข้าใจว่ามันมีทั้งการต่อสู้ด้วยมือเปล่า และการต่อสู้ด้วยอาวุธ ภายใต้ชื่อเดียวกันนี้ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เป็นศิลปะการป้องกันตัวที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างที่หลายคนพูด ถึงแม้ว่าโบกตอและมวยโบราณอาจจะมีความคล้ายคลึงกันบ้างในบางแง่มุม แต่ก็แตกต่างกันมาก ความจริงที่ว่ามวยโบราณมาจากโบกตอเป็นเพียงทฤษฎีโดยมีหลักฐานอยู่เบื้องหลังเท่านั้น ศิลปะการต่อสู้ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น โบกตอ มวยโบราณ เลดเวย มวยลาวล้วนได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะการต่อสู้ของอินเดียและจีน จากพื้นฐานร่วมกันนี้ แต่ละประเทศเริ่มพัฒนาสร้างความแตกต่างของศิลปะการต่อสู้ของตนเอง และโดยความที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกัน ก็ทำให้พวกเขาได้รับอิทธิพลของกันและกัน มวยโบราณได้รับอิทธิพลมาจากโบกตอก็ไม่อาจจะปฏิเสธได้ แต่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่หรือส่วนเล็กๆน้อยๆเราก็ไม่อาจทราบได้ แต่คนไทยเมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาสามารถพัฒนาศิลปะการต่อสู้ตามการตีความหมายของตนเองได้อย่างแน่นอน ซึ่งแตกต่างจากโบคาตอ หากคุณมองด้วยสายตาของผู้เชี่ยวชาญ ภาพนูนต่ำบนนครวัด แสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวที่เป็นพื้นฐาน ซึ่งแน่นอนว่านั่นเป็นพื้นฐานของศิลปะการต่อสู้เกือบทั้งหมดของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นเอกสิทธิ์ของโบกาตอและทุกอย่างจำเป็นต้องได้มาจากที่นั่น ยิ่งไปกว่านั้นอย่าลืมว่าโบกาตอไม่ได้พัฒนาเลยตลอดหลายศตวรรษ และไม่ได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะการต่อสู้ของชนชาติใกล้เคียง ฉันเคารพโบกาตอ แต่ฉันเชื่อว่ามันสามารถเกิดขึ้นอีกครั้งได้ หลังจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกัมพูชา สรุปมวยไทยโบราณไม่ใช่ส่วนย่อยของโบกาตอ คุณสามารถเห็นความแตกต่างระหว่างสไตล์มวยไทยโบราณและโบกาตอ ซึ่งเป็นศิลปะที่แตกต่างกันได้ และมาที่ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ คนนี้ก็บอกว่าศิลปะการต่อสู้ของไทยคือเกียรติยศทางวัฒนธรรม ขอแสดงความเคารพ ฉันมาจากเอกวาดอร์ สวัสดีครับ ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่านี่เป็นหนึ่งในวิดีโอที่น่าสนใจที่สุดสำหรับมวยไทยที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อนทำได้ดีมาก ตอนนี้ฉันอยากกลับไปเรียนมวยไทยอีกครั้ง ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้ ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่านี่คือข้อมูลล้ำค่า ฉันชอบความฉูดฉาดของมวยไทยมาโดยตลอด ฉันเพิ่งรู้ว่าสไตล์ที่ฉันชอบคือไทยยุทธใช่ มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิม และหวังว่าสักวันฉันจะได้เป็นนักมวย ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่าจากวิดีโอพวกเขามีการทรงตัวที่ดีมาก อีกทั้งเทคนิคและการเคลื่อนไหวร่างกายและประสิทธิภาพ ฉันชอบมาก ถ้าถามว่ามวยไทยสไตล์ไหนดีที่สุด จริงๆ ไม่มีมวยไทยแบบไหนที่ดีที่สุด มันขึ้นอยู่กับผู้ใช้ สไตล์ที่ฉันชอบคือการผสมผสานระหว่างสิ่งดีๆ จากรูปแบบมวยไทยทั้งหมด และสไตล์อื่นๆ เช่น ยูโด จิวจิสึ แต่ว่าความคิดเห็นต่อมาคนนี้มาตั้งข้อสงสัยครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ การเคลื่อนไหวของมวยไทยล้านนาทำไมถึงคล้ายกับการเคลื่อนไหวของศิลัตในปัจจุบัน ฉันเห็นแล้วว่าเขาได้รับอิทธิพลมาจากไหน และจากความคิดเห็นนี้เองครับก็ทำให้แอดมินเข้ามาตอบกลับว่าน่าสนใจมาก ฉันคิดว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าอาณาจักรล้านนาเป็นภาคเหนือของประเทศไทย และพื้นที่บางส่วนของรัฐฉานในเมียนมา ซึ่งอยู่ห่างไกลจากมาเลเซีย แต่มันก็น่าคิดว่าทำไมท่าทางและการเคลื่อนไหวของมวยเจิงและศรีรัตถึงมีความคล้ายกัน แล้วความคิดเห็นต่อมาชาวต่างชาติคนนี้มาตั้งคำถามครับก็ถามว่าสไตล์ไหนที่ฝรั่งนิยม และจากความคิดเห็นนี้เองครับแอดมินก็ตอบว่ามวยชายา อาจจะเป็นเพราะเป็นที่นิยมมากที่สุดในปัจจุบัน และหาโรงเรียนได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีช่อง YouTube มากมายเกี่ยวกับมวยชายา และใช้ในการต่อสู้ MMA ในประเทศไทย และความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่ามวยเชิงคือศรีรัตในอินโดนีเซีย จากนั้นแอดมินก็เข้ามาตอบกลับว่าไม่เชิงนะ อาณาจักรล้านนาอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย ในขณะที่อินโดนีเซียอยู่ทางตอนใต้ มีความเป็นไปได้มากที่ศรีรัตจะมีอิทธิพลต่อมวยชายาแบบทางใต้มากกว่ามวยเจิงแบบทางเหนือ แต่อิทธิพลที่เป็นไปได้ของศรีรัตที่มีต่อมวยเจิงไม่น่าเป็นไปได้ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของคุณ ฉันรักศรีรัต และความคิดเห็นต่อมานะครับมาตั้งคำถามว่ามวยไทยภาคกลางของประเทศไทยเป็นอย่างไรฉันเคยอ่านบทความว่ามวยไทยภาคกลางเป็นสไตล์กรุงเทพจริงหรือไม่ จากนั้นแอดมินก็ตอบกลับว่าลองค้นหาบทความโดยใช้คำว่าภาคอีสานมวยไทยโคราชภาคใต้มวยชยาภาคกลางมวยสไตล์ภาคกลางเป็นต้น แล้วความคิดเห็นต่อมามาถามว่าในการต่อสู้บนท้องถนนการป้องกันตัวและการลุกเต็มรูปแบบอันไหนดีที่สุดในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับคนนี้มาแสดงมุมมองว่าฉันคิดว่าการเกิดขึ้นของมวยโบราณทั้งหมดเริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่ 6 มีการเคลื่อนไหวสยามเพื่อผลักดันวาระชาตินิยม และจากนั้นแอดมินก็ตอบกลับว่ามวยไทยโบราณมีพัฒนาการอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ 6 แต่แหล่งข้อมูลต่างๆระบุว่าจริงๆแล้วไทยมีศิลปะการต่อสู้ก่อนรัชกาลที่ 6 ขึ้นครองราชย์รูปแบบมวยไทยโบราณที่เรารู้จักในปัจจุบันมีอายุตั้งแต่ประมาณปี 1750 จนถึงปี 1959 เราไม่รู้ว่าศิลปะเป็นอย่างไรก่อนหน้าการวิวัฒนาการในช่วงเวลานั้น ในขณะที่ความคิดเห็นต่อมานะครับมาตั้งคำถามว่าฉันสงสัยว่ามวยไทยยุทธพื้นบ้านทำไมถึงไม่แข่งขันกับมวยไทยปัจจุบันมันคงจะน่าสนใจไม่น้อย และความคิดเห็นนี้เองครับแอดมินก็ตอบกลับว่าฉันคิดว่าคงเป็นเพราะศิลปะการต่อสู้แบบเก่าจำนวนมากไม่ชื่นชอบการแข่งขันหรือกีฬาต่อสู้ส่วนความคิดเห็นต่อมาคนนี้บอกว่ามวยคชสารไม่ใช่มวยที่สร้างโดยโทนิจาหากแต่ถูกสร้างโดยปูชนียบุคคลจากมวยโบราณ และจากความคิดเห็นนี้เองครับแอดมินก็เข้ามาตอบกลับว่าคำพูดนี้ไม่ถูกต้องมวยคชสารสร้างโดยโทนิจาสำหรับใช้ในการแสดงภาพยนตร์ของเขาคุณสามารถค้นหาบทสัมภาษณ์ต่างๆของโทนิจาเกี่ยวกับภาพยนตร์และรูปแบบที่ใช้ซึ่งเขาบอกว่าได้สร้างขึ้นสำหรับใช้ในการแสดงภาพยนตร์เท่านั้นสไตล์มวยคชสารไม่มีการกล่าวถึงในแหล่งประวัติศาสตร์ใดๆของประเทศไทยและไม่มีหนังสือหรือต้นแบบของรูปแบบนี้ไม่เคยมีรูปแบบที่ใช้สัตว์ใดๆในประเทศไทยส่วนความคิดเห็นต่อมาคนนี้มาตั้งคำถามถึงแอดมินครับก็ถามว่าทำไมถึงรวมมวยคชสารของโทนิจาเข้ากับมวยโบราณ แล้วจากนั้นครับแอดมินก็ตอบกลับว่ามันรวมอยู่ในวิดีโอเพื่อให้คนเข้าใจที่มาที่ไปอย่างชัดเจนเนื่องจากหลายคนเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นรูปแบบที่มาจากประวัติศาสตร์ที่แท้จริง ส่วนความคิดเห็นต่อมานะครับบอกว่ามวยไทยก๊อปปี้คนเขมรและโทนิจาที่เป็นคนเขมรและไม่ใช่คนไทยก็ฝึกมวยไทยที่ก๊อปปี้มวยเขมรมาเช่นกัน และจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นด้านบนซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับโดยที่คนนี้ก็ตอบกลับว่าของเขมรอีกแล้วเหรอครับฮ่าฮ่าฮ่า ครับและทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อมวยโบราณที่ทางช่องกาวุฒโปรดักชั่นรวบรวมมานำเสนอกัน และสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ